สามข้อผิดพลาดนะคะสำหรับคนอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ในการทำธุรกิจออนไลน์นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขามักจะคิดว่าเขาอายุมากเกินไปค่ะ มากเกินกว่าที่จะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง เขามีความรู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันยากมากๆสำหรับเขาค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นค่ะ ไม่สามารถที่จะเข้าใจเทคโนโลยีได้เท่ากับเด็กรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องมีคนมาสอนแบบจับมือทำนั่นเอง ถ้าสอนแบบผ่านออนไลน์ผ่านโซเชียลเนี่ย โอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันยากมากๆเลย มันเลยทำให้เขาไม่กล้าตัดสินใจในการทำออนไลน์ หรือตัดสินใจก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณดินี่จะบอกว่าถ้าใครนะคะที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป หรือคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลยก็ตาม หรือใครก็ตามที่กำลังคิดว่าตัวเองแก่เกินไปในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ คุณดินี่จะบอกว่าคุณดินี่นะคะ อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ เข้ามาในออนไลน์มีความรู้สึกเหมือน สาม ข้อข้างต้นที่บอกเลยค่ะ แต่ตัดสินใจค่ะว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะอยู่ที่บ้านแล้วมีรายได้ เราอยากจะเดินท่องเที่ยวไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในมุมโลก แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ ที่สำคัญนะคะ เราเห็นคนที่เข้ามาในออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นคนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย มันเลยทำให้ครูนะคะ สนใจแล้วก็ตัดสินใจหาหลักฐานของคนที่อายุมาก แล้วประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ มันเลยทำให้ครูนะคะ ตัดสินใจเรียนรู้ลงมือทำค่ะ วันนี้อายุไม่ใช่อุปสรรค เพราะถ้าครูดีนี่ทำได้ ทุกคนในโลกใบนี้ทำได้แน่นอนค่ะ แถมให้อีกข้อข้อสี่นะคะ คนที่อายุ สี่สิบห้า อัพขึ้นไปมักจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ แล้วก็มักจะไม่กล้าออกหน้ากล้อง ไม่กล้าทำคลิปวิดีโอ ไม่กล้าออกมาไลฟ์สด เพราะกังวลว่าจะเสื่อมเสีย เพราะกังวลว่าจะทำให้เพื่อนที่ทำงาน หรือลูกน้องเนี่ยขาดความเข้าใจและเคารพในสิ่งที่เราทำค่ะ วันนี้นะคะ ยิ่งเราออกกล้องมากเท่าไหร่นะคะ เราจะมีความสวยขึ้นเด็กขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรานะคะ มีช่องเป็นของตัวเอง เราต้องเอาหน้าเราออกสื่อ การที่เรานะคะ เอาตัวเองออกสื่อมากเท่าไหร่ เราต้องดูแลตัวเองมากเท่านั้น และที่สำคัญนะ มันทำให้เรานะคะ ได้มีความสนุก มีความท้าทายใหม่ๆในชีวิตค่ะ วันนี้นะคะ อย่าปล่อยให้อายุเป็นอุปสรรคนะคะ ในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สนุกๆ แบบนี้นี่เองค่ะ ครูดีนี่บอกเลยนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจนะคะ คุณจะรู้สึกสนุกและ enjoy กับชีวิตที่สำคัญแถมมาก็คือหน้าเด็กลงทุกวันนั่นเองค่ะ ไม่ต้องเชื่อนะคะ ลองหาหลักฐานของคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ ที่อายุ สี่สิบห้า อัพ และประสบความสำเร็จสิคะ คุณจะเดาอายุเขาไม่ถูกทีเดียวค่ะ เพราะการออกหน้ากล้อง เพราะการที่เราอยู่กับเด็กๆ มันจะทำให้เรานะคะ ตื่นเต้น ตื่นตัว และรู้สึก enjoy กับชีวิต นี่คือเคล็ดลับนะคะ ของความสุขและความสำเร็จในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ ด้วยรักจากใจคุณดินี่ค่ะ